สวัสดีครับ ผมเต้โรจน์ณรงค์นะครับ
สวัสดีค่ะ ปณิชามดค่ะ จุดเริ่มต้นที่อยากขายน้ำแข็งเพราะว่าคิดว่าเมืองไทยเป็นอากาศร้อน อากาศร้อนน่าจะขายได้ตลอด แล้ว ที่พื้นที่ที่ที่ทำเนี่ย มันก็ยังไม่มีโรงผลิตน้ำแข็ง
มันยังไกลเราก็เลยมองเห็นโอกาสว่าเราอยากที่จะลงในพื้นที่ชุมชนของเรา ให้มีน้ำแข็งขาย <coughs> ในชุมชนของเราครับผม ผมเริ่มจากการ
search อินเทอร์เน็ต
ค้นหาในอินเทอร์เน็ต น้ำแข็งผมก็หารวมๆโดยรวมว่า น้ำแข็งเนี่ย มันเริ่มต้นยังไงเริ่มทำยังไง ผมก็ดูมา หลายหลายโครงการหลายแบรนด์นะครับแต่ว่าพอเห็นของโครงการ เอ็น ที น้ำแข็งออนไลน์เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ มีขั้นตอนที่สะอาดถูกหลักอนามัยมีมาตรฐาน ครับผม
สีน้ำแข็งใสกว่าที่อื่น
ครับ คือผล
ก็เลยสนใจ
อืม
ที่จะเลือกบริษัทนี้
ครับผม คือกลุ่มเป้าหมายนะครับตอนแรกก็อยากจะเริ่มแค่ในชุมชนนี้ก่อนในพื้นที่หมู่บ้านชุมชนของเราก่อน แล้วก็ค่อยใช้โอกาสในการบอกต่อ ครับผม ก็ขายพวกเครื่องดื่มบวกกับน้ำแข็ง ผสมผสานเราจะเน้นไปทาง เครื่องดื่มที่มันดับกระหายเพราะว่า เมืองไทยมันเมืองร้อนนะครับเราก็เลยอยากมีน้ำแข็งด้วยมีพวกน้ำเครื่องดื่มเย็นๆด้วยครับผม
ถ้าแรกๆก็คิดว่าน่าจะน่าจะยาก เพราะเนื่องจากเราก็ยังไม่เคยทำแต่ว่า
ครับผม
แรกๆอาจจะต้องตะกุกตะกักนิดนึงอ่ะมันก็ต้องเรียนรู้
ครับ ความเสี่ยงเป็นของคู่กันกับธุรกิจครับเรื่องแบบนี้ มันต้องมีเหตุผลมารองรับว่าเราเสี่ยง แบบมีเหตุผลไหม คือเราลงทุนไปแล้วเราก็หวังว่า พื้นที่เราอย่างน้อยในชุมชนเรา เราขายได้มันก็ยังพอไปได้ครับ มันเสี่ยงไหม มันเสี่ยงแต่ คือมันเป็นของใช้ในชีวิตประจำวัน มันไม่ใช่กับข้าว <laughs> ซื้อมาเน่า ก็ที่ไปทำตลาดมาในชุมชนก็มีกระแสตอบรับที่ดีนะครับมีความต้องการที่เหมือนกับว่า ชื่นชอบคือเขาเห็นคุณภาพสินค้าเรื่องของน้ำแข็งแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ้ยมันใสกว่าที่ที่เคยใช้มานะครับ เรื่องคุณภาพเรื่องความใสแล้วก็น้ำแข็งไม่ได้เป็นน้ำแข็งรูเหมือนทั่วไปเป็นน้ำแข็งตัน ละลายช้า ครับผม ทางบริษัทเนี่ยเขามีทีมช่างที่คอย
ก็มี service
support ให้ข้อมูล เราอยู่ตลอดเวลาถ้าเกิดเราติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนเขาสามารถให้บริการเราได้ตลอดเวลาครับ ฝากถึงคนที่กำลัง มีความตั้งใจหรือว่าสนใจอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวน้ำแข็งเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับสำหรับภูมิประเทศของเราที่เป็นภูมิประเทศอากาศร้อน คือผมแนะนำว่า น่าลองครับน่าลองน่าสนใจ ลองที่จะทำดู ไม่มัน มันก็เป็นอาชีพของเราได้ในระดับหนึ่งนะครับมีเวลาส่วนตัวเป็นธุรกิจเล็กๆของเราได้ครับผม ต้องกล้าตัดสินใจต้องกล้าลองครับ ครับผม